ตอนที่ 4 คำถาม รู้จักคนดีๆคนหนึ่ง สงสัยว่าทำไมคนทำดีมาตลอดชีวิต ถึงตายร้ายด้วยอุบัติเหตุรถยนต์สยดสยองได้ขนาดนั้น คำตอบ เราเห็นด้วยตาเปล่าว่าเขาตายไม่ดี แต่ไม่รู้นี่ครับว่าเขาไปดีหรือไปร้าย ความตายคือการจบในสายตาของมนุษย์ แต่ในโลกวิญญาณแล้ว ความตายอาจเป็นเพียงเครื่องมือส่งไปสู่จุดหมายปลายทางที่คนคนนั้นควรจะได้ไปถึง พูดง่ายๆว่า ความตายอาจเป็นแค่ลีลาหนึ่ง หรือเป็นแค่สไตล์หนึ่งในการบริหารจัดส่งผลกรรมให้กับเรา อย่างที่มีข่าวหลายหนว่า ทัวร์บุญพากันไปตายทั้งคณะนั้น มักทำให้ผู้บริโภคข่าวเกิดความกังขาว่า ไปทำบุญแล้วทำไมบุญไม่ปกป้อง ไหนว่าทำดีแล้วผีจะคุ้มไง เรื่องจริงก็คือ ทำดีแล้วไม่ใช่มีผีติดตามไปเป็นบอดี้การ์ดให้หรอกครับ ทำดีแล้วมีกรรมเป็นผู้คุ้มครองต่างหาก และบางทีกรรมก็ไม่ได้คุ้มครองอย่างเดียว แต่ยังอาจช่วยส่งเสริมให้สบายขึ้นกว่าเดิมด้วย ญาติพี่น้องข้างหลังพากันเศร้าสลดกับสภาพศพที่ตายเกลื่อน แต่เหล่าวิญญาณอาจกำลังพากันหัวเราะสดชื่นตื่นเต้นกับภาวะใหม่ๆที่น่าพึงใจถึงขีดสุดอยู่ก็ได้ คนเราจะตายอย่างไร กรรมเขาเป็นผู้ตัดสินใจเลือกให้เสมอ บางทีก็เป็นการจับมือทำงานร่วมกันระหว่างของเก่ากับของใหม่ อย่างเช่น กรรมเก่าข้อปาณาติบาตมีหน้าที่ตัดอายุ กรรมใหม่เช่นมหาทาน มีหน้าที่ส่งไปสู่สุคติ ถ้าถึงจังหวะหนึ่งมีโอกาสประสานกัน ก็อาจส่งรถบรรทุกเจ้ากรรมมาประสานงาเอาดื้อๆ พวกตายคาที่กระทันหันนั้นมีอยู่3ประเภทใหญ่ๆครับ 1. คือเคยลอบฆ่าเขามา 2. คือถึงเวลาไปเป็นวิญญาณผีตายโหงหรือลงนรก 3. คือสมควรได้เสวยสวรรค์เสียที ถ้าทราบตามจริงว่ายังเห็นได้เพียงด้วยตาเนื้อ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินว่า ศพที่เราเห็นบนถนนนั้นเข้าข่ายประเภทไหน มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลกันหลายกรณี เช่น บางรายได้ทำบุญกับพระอรหันต์เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ ซึ่งตามกฎของการให้ผลกรรมจะต้องได้เสวยผลทันตาภายใน7 วัน เป็นความสุข เป็นอัตภาพที่ดีขึ้น แต่สำหรับบางคนขาดปัจจัยพื้นฐานที่จะเสวยสุขในโลก กรรมดีใหม่เลยจับมือกับกรรมชั่วเก่า ส่งกระทิงมาขวิดตายก่อนกลับถึงบ้าน อันนี้ขอให้รับฟังไว้เป็นความรู้ประกอบ รู้ไหมครับ วันพรุ่งนี้จะมีคนตายเพิ่มอีก 150,000 คน ในขณะที่ก่อนจบเที่ยงคืนวันนี้ ก็มีล่วงหน้าไปแล้วเป็นจำนวนเฉลี่ยประมาณเดียวกัน นี่เป็นเรื่องที่พวกเราไม่รู้เห็นด้วยตาเปล่า แต่เกิดขึ้นจริง และพวกเราก็ล้วนสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นหนึ่งในกลุ่ม150,000ที่ว่าในวันใดวันหนึ่งด้วย ความตายมาถึงแน่ และมัจจุราชคงไม่อาจเอาใจเลือกวันละ150,000วิธีดีๆให้กับคนตายทุกคนไหว ประเด็นจึงไม่ใช่เลือกตายให้หรู แต่ควรเตรียมใจตายด้วยจิตที่เป็นกุศล เพื่อความอุ่นใจ เพื่อเป็นประกันว่า หลังความตายอันไม่อาจพยากรณ์วิธีและวันเวลานั้น เราจะได้ไม่ต้องเป็นวิญญาณหวนมองย้อนกลับมาเสียดายศักยภาพสร้างบุญสร้างบารมีของมนุษย์กัน